สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอ่ะน้องบิเดียสวัสดีค่ะก่อนโอ้ยบิเดียเห็นน้ำจ้ะ วันนี้เราพากันมาที่จังหวัดไอเฟโฟลันค่ะมาเที่ยวสวนดอกทิวลิปค่ะนี่จ้ะดอกทิวลิปก็กำลังบานค่ะนี่อันนี้สวนนี้บานแล้วค่ะนี่ มีสีแดงสีส้มค่ะยาวไปยันโน่นเลยค่ะสุดลูกหูลูกตาค่ะ น้องบิเดียอย่าเพิ่งไป
น้ำ
อ่ะสวัสดีคุณลุงคุณป้า FC หน่อยสวัสดีค่ะทำยังไง <laughs> บิเดียเจอน้ำค่ะเห็นน้ำแล้วก็ไม่อยากไอ้นี่ค่ะเนาะ
น้ำ
พากันมาไอ้นี่ค่ะพากันขับรถมาดูดอกทิวลิปจ้ะ
น้ำน้ำ
น้ำ วันหยุดค่ะเนาะ
อะไร
จังหวัดเฟรฟลอนนี่ก็ดอกทิวลิปเยอะค่ะ ดอกทิวลิปไงลูกสีแดง หัวมันเขาก็เอาตัดไปขายค่ะต่างประเทศค่ะเนาะ ส่งออกขายต่างประเทศประเทศหนาวอะค่ะ บิเดียมานี่ก่อนค่ะ ดอกมันเขาก็ขายในเนเธอร์แลนด์แล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ ช่วงนี้เขาก็ตัดเยอะแล้วค่ะขับพากันขับรถมาน้องบิเดียอย่าเอาออกไป นี่พาคุณลุงคุณป้าดูเขาตัดออกเยอะแล้วค่ะนี่สวนนี้ก็เหลืออยู่จ้ะเดี๋ยวเราก็จะพากันขับรถไปสวนอื่นอยู่ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้เนาะ ประมาณ18องศาจ้ะวันนี้อากาศดีมากเลย 18 graden toch schat นี่แหละค่ะเอาวิวสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ นู่นคนกำลังเข้ามาดูเลยบิเดีย <laughs> สวัสดีค่ะ เอ้ทุจ้าทั้งสันตัว <laughs> พากันห่อข้าวห่อน้ำมาค่ะวันนี้มาเที่ยวสวนทิวลิปโดยตรงเลยค่ะ จ้ะเพราะว่าถ้าใครจะมาก็ประมาณ ช่วงประมาณวันที่15ค่ะเมษาค่ะถึง สิ้นเดือนเมษาดีกว่าค่ะ15เมษาถึงสิ้นเดือนเมษาช่วงนั้นดอกกำลังบานสวยค่ะแต่ว่า วันนี้เรามาวันที่6พฤษภามันดอกมันไอ้นี่ค่ะ เขาเก็บแล้วค่ะเขากำลังตัดค่ะดอกมันก็บานเยอะแล้วค่ะหลายสวนค่ะมาช่วงวันที่15ถึง30เมษากำลังดีค่ะฮัลโหล ไป <laughs> ดักเข้าไปแล้ว ไอ้ดอกทิวลิป ดอกทิวลิปค่ะ เราไปสวนอื่นป้าพาคุณลุงคุณป้าไปดูสวนอื่นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสวนอื่นค่ะเผื่อว่า มีดอกสีสวยๆอีกหลายสีค่ะเนาะ นี่ค่ะอีกสวนหนึ่งสวยมากเลยค่ะ บิเดียเขาเอาไดโนเสาร์มาดูด้วยค่ะ <laughs> น้องบิเดียล้มจ้ะล้มเปื้อนหมดเลยค่ะข้างหลังค่ะต้องถอดกระโปรงออกค่ะถอดเสื้อข้างในไปพาคุณลุงคุณป้าไปดูสีเหลืองหน่อยค่ะ นี่ค่ะสวนนี้สวยมากเลยค่ะไม่ไกลจากสวนที่เราเพิ่ง ไปถ่ายมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะนู่นเป็นสีชมพูสวยมากเลยค่ะ นี่เป็นสีเหลืองค่ะแต่ว่ามันบานแล้วค่ะนี่ ดอกบานแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เกษตรกรประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะ อาชีพหนึ่งของเขา ปลูกดอกทิวลิปขายค่ะ เดินไปลูก นี่ค่ะ บรรยากาศ ฝนตกค่ะเมื่อวาน <laughs> น้ำคลองค่ะ ฝนตกหนักมากเลยจ้ะเมื่อวานนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวกิ๊บพาไปดูใกล้ๆค่ะ ดอกบานหมดแล้วค่ะ สีเหลืองโอ้ยสีเหลืองขอบขาวด้วยค่ะ นี่สวยมากเลยค่ะ สีนี้ โอ้โน่นจ้ะ บิเดียเห็นน้ำบวกน้ำค่ะ รีบวิ่งไปเลยล้มค่ะป๊าป๊าจับไม่ทัน <laughs> บิเดีย นู่นค่ะ สีชมพูค่ะ เดี๋ยวกิ๊บพาทุกคนเดินไปดู สีชมพูก่อนค่ะ โอ้สดชื่นจ้ะ <laughs> ขี้โคลนก็เต็มเลยบิเดียไหวหรือเปล่า
Hoi.
<laughs> โน่นค่ะเนาะ
Oei. Kom maar. 1, 2.
พาบิเดียมาลุยโคลนค่ะวันนี้ เมื่อวานฝนตกหนักเลยเนาะบิเดียเนาะ ไหนดูก้นหน่อย
Zie je, mooi tulpen.
เปื้อนเลยใช่ไหมคะ โอ้
Mooi tulpen, Lydia.
ย
Kijk.
ป้าปาสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดี FC หน่อยค่ะ
Sawadika.
สวัสดีค่ะ
Sawadika.
รถไปแล้วค่ะ โน่นค่ะ นี่
Hallo.
mooi เนาะดิเด wit en geel
Daar ook een paars.
ย่าเอาบิเดียไปดูสีชมพูค่ะป้าบอกคานเอฟันดาพาคุณลุงคุณป้าไปดูสีชมพูหน่อยค่ะ
Oh.
<laughs> ตกน้ำอีกแล้วบิเดียโน่นจะก้นเปื้อนหมดเลย โรเบิร์ตจับไม่ทันค่ะ คนก็พากันนี่แหละค่ะ ขับรถมาค่ะ แล้วก็มาจอดดูค่ะ วันหยุดวันอะไรกันเนาะ ก็พากันมาเที่ยวสวนทิวลิปค่ะ อันนี้มันจะเป็นสีขาวค่ะ ข้างนอกสีขาว ข้างในสีเหลืองค่ะ นี่ตรงนี้ <laughs> บิเดียกับโรเบิร์ตพากันไอ้นี่แหละค่ะ กระโดดไปแล้ว นี่ค่ะ บรรยากาศ โอ้ย ฝนไหม จะไปยังไงคะนี่ จะพาไปดูดอกสีชมพูค่ะ สีชมพูค่ะบิเดียสวยไหมลูก
Vind je schoenen, Lydia?
<laughs> รองเท้าบิเดีย ต้องไปซักแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูค่ะ ฝั่งโน้นก็มีค่ะ เดี๋ยวกิ๊บไอ้นี่ดูค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูบานหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาช่วง อย่ามาช่วงนี้นะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวเนเธอร์แลนด์มาดูดอกทิวลิป <laughs> อย่ามาช่วงนี้ค่ะ วันที่6 พฤษภานี่บานหมดแล้วค่ะโน่นตรงนั้นก็สีเหลืองค่ะ ต้องมาวันที่ 15 เมษาถึงสิ้นเดือนเมษาค่ะ ที่กิ๊บบอกค่ะ
Kijk eens.
อะไรลูกคุณน่ะ
Mooie tulpen, Lydia.
คนเข้ามาถ่ายรูปบิเดียหนูจะถ่ายรูปไหมกางเกงเปื้อนหมดแล้ว
Kijk eens.
ได้เอาไดโนเสาร์มาดูด้วยไหมไดโนเสาร์น่ะ mooi นะ เออ อะไรนะป้าป้าเอ๊ะเป็นใกล้ๆฮะ อะไรคะ เออสวยไหม สวยใช่ไหมคะโอ้ย
Mooi Bidia.
<laughs> ถ่ายรูปไหม นี่แหละค่ะฝั่งโน้นก็มีค่ะตรงโน้นถ้าเรามองไปโน้นค่ะเป็นสีๆนั่นคือดอกทิวลิปหมดเลยค่ะโน้น บิเดียป้าป้าป้าไปดูสวนอื่นลูกป้า โอ้ยบิเดียชอบสีเหลืองมากเลยค่ะไม่ยอมไปออกมาลูกออกมาเร็วๆ ไปเดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าไปดูสวนอื่นค่ะ สวนอื่นก็สวยค่ะไม่ใช่สวยแต่ ไม่ไปอีกนี่ เออมาเร็วๆ พาบิเดียเบรกก่อนค่ะ นี่ ขนมปังค่ะห่อขนมปังให้บิเดียจ้ะ อะไรลูกอันนี้เสื่อไงคะเสื่อ เสื่อลูก <laughs> เสื่อเอาพูดสิเสื่อ เอาหนูทำอะไรมากินวันนี้ปิกนิก บิเดียเขาปิกนิกค่ะวันนี้ อ่ะ <laughs> เอาขนมปังนะลูก พากันจอดรถนี่ค่ะจอดรถเอาไว้ตรงนี้จ้ะแล้วก็ อยู่ใกล้ๆสวนทิวลิปนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะฤเตออะไรนี่แหละค่ะ อ่ะอยู่ตรงนี้ลูกนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่เสื่อนี่แหละอย่าไปไหนเดี๋ยวป๊าป๊าก็ลงมาค่ะอ่ะนั่งลงก่อนอ่ะเรานั่งกินขนมปังก่อน นี่ค่ะห่อทั้งกล้วยทั้งเครื่องดื่มทั้งขนมจะมาให้บิเดียค่ะเผื่อหิวค่ะตอนนี้ก็หิวจริงๆเลยจ้ะ <laughs> หมีเออเดี๋ยวค่อยกินหมีลูกกินขนมปังก่อน
Me?
ชีสใช่ไหมคะ เด็กดัตช์จริงๆค่ะนี่ชอบกินชีสมากเลยค่ะ รถลูก นั่งกินอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
Okay.
นนเขาพากันจอดรถมาเบรกมาอะไรกันค่ะ
Yeah. Yeah.
รถไงลูกเรียกป๊าป๊ามากินข้าวป๊าป๊าก็มาบรอดเอจัง เดี๋ยวบิเดียกินหมดเลยค่ะ อ่ำ <laughs> ไปไหน นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านค่ะหรืออะไรไม่รู้ค่ะเหมือนเป็นโบสถ์แล้วก็หมู่บ้านจ้ะเนาะคนก็พากันเอารถมาจอด เต็มเลยค่ะ เหมือนมาพักค่ะนอนค่ะฝั่งนี้ก็มีค่ะ นี่แหละจ้ะเนาะอ่ะน้องเบียร์มานี่มานี่มานั่งตรงนี้เดี๋ยวหมาจะมากัดเด้ กินขนมปังเสร็จค่อยไปดูดอกทิวลิปต่อค่ะ
Ma.
เออหมาลูก
Lekker, Bidia.
Baby
Baby.
Baby.
Baby baby ร้องไห้ไหมพี่จ๊ะ
Baby.
Baby ร้องไห้
Bye.
ไปไหน
Yeah.
เดี๋ยวเข้าไปดูสวนนี้ก่อนค่ะนี่ มีคนดูด้วยค่ะเนาะ De mensen kijken ook daar. สวนนี้ก็สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งสีม่วงค่ะ สีส้ม โอ้ยหลากหลายสีจ้ะ อันนี้มันข้ามไปไม่ได้ค่ะ มีคลองค่ะสวนนี้ โน่นแหละค่ะ ยาวไปยันโน่นเลยค่ะ เราก็เลยพากันจอดรถดูแป๊บหนึ่งค่ะนี่ อู้สวยมากเลยค่ะ สีสันมากเลยค่ะนนค่ะ นี่จ้ะ เมฆกำลังมาแล้วค่ะ แดดหายแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะขับรถไปต่อค่ะ ไปดูสวนอื่นค่ะ นี่ค่ะสวนนี้ก็สวยจ้ะสีชมพูค่ะ นี่ มีแต่สีชมพูค่ะ ฝั่งโน้นเขามีไอ้นี่ค่ะ แข่งรถวิบากค่ะ รถอะไรคะน่ะมอไซค์ค่ะ เสียงดังมากเลยจ้ะ นี่คนพากันมาถ่ายรูปค่ะ โอ้ยสีชมพูก็สวยสวยค่ะโน่นจ้ะ ยาวไปยันโน่นเลยค่ะโน่น พาน้องบิเดียไปถ่ายรูปกันค่ะ บิเดียก็ถ่ายรูปยากมากเลยค่ะ <laughs> บิเดียสวยไหม โมเอ๋ โอ้ยสวยหรือเปล่าคะ เป็นยังไง อันนี้มันกำลังอันนี้ค่ะ ดอกกำลังสวยพอดีเลยจ้ะนี่ นี่ ใกล้จะบานแล้วล่ะค่ะ มวยไหม ว้าย โน่นสีชมพูค่ะ หนูเอาไดโนเสาร์มาทำอะไร อะไรลูก อันนี้ดินค่ะ ดินดินดิน อันนี้ดอกทิวลิปนี่ ดอกทิวลิปเห็นไหม
ป้าป้า
อันนั้นไงป้าป่าอยู่ตรงนู้นไง <laughs> โอ้ยชอบมากเลยค่ะ สีนี้สีชมพูจ้ะ สวยมากเลยค่ะนี่ สวยไหมวิเดีย โอ้ยสวยสวยค่ะ เสียงรถก็เสียงดังค่ะ <laughs> ฮะ นี่ สวยไหมคะ อ่ะป้าปาไปแล้วลูกสาวไปแล้วค่ะ ไปไหนลูกออกมาออกมา อ่ะยิ้มหวานหน่อยอ่ะถ่ายรูปก่อนยิ้มหวานหน่อย <laughs> จิกกะบูอ่ะยิ้มหวานก่อนค่ะ
กระปู
ยิ้มหวานก่อน
นี่ไง
เออเขาแข่งรถลูกเขาแข่งรถค่ะ แข่งรถอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะเนาะโอ้ยสวนนี้ใหญ่มากเลยค่ะ มีสีเดียวจ้ะโอ้ยไม่ใช่ค่ะ ฝั่งโน้นมีอีกสีหนึ่งอยู่ค่ะโน้นสี น่าจะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ดูไกลๆค่ะ เอาวิดีโอถ่ายรูปไหมอ่ะยิ้มหวานก่อนทำยังไง ยิ้มหวานค่ะ โอ้ย <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวดอกทิวลิปเหมือนเดิมค่ะเนาะเที่ยวทุ่งดอกทิวลิปจ้ะเดี๋ยวกิ๊บก็จะพาน้องบิเดีย กลับบ้านแล้วค่ะ ไปนอนค่ะเนาะเออถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ กิ๊บแนะนำให้มาวันที่ 15 เมษายนนะคะ ถึงสิ้นเดือนเมษาดีมากเลยนะคะ เพราะว่าดอกทิวลิปกำลังออกดอกบานพอดีค่ะ อันนี้มันบานเยอะแล้วค่ะ ช่วงนั้นกำลังพอดีค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็พาทุกคนดูบรรยากาศสวนดอกทิวลิปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะเนาะก็ดอกทิวลิปก็เป็น ดอกไม้ประจำชาติของเนเธอร์แลนด์แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ เป็นประเทศที่ปลูกดอกทิวลิปเยอะที่สุดในโลกนะคะ ก็เป็นเสน่ห์ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ น้องบิเดีย bye bye ก่อนค่ะ สำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บิเดีย bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ <laughs> นอน bye bye ก่อนค่ะ bye bye ป้าป่าก่อน bye bye ทุจ้าก่อน
Lydia.
Goed zo อาส่งจุบจุบ <laughs> bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ